เด็กและส่งเสริมให้เด็กได้รับการดูแลสุขภาพที่ถูกต้อง สำหรับหลักเกณฑ์ที่ใช้ในการพิจารณาดูจากประวัติการเลี้ยงดูบุตรการฉีดวัคซีนและการรับประทานยาเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันโรคความสมบูรณ์ของร่างกายปราศจากโรคหรือความพิการตลอดจนพัฒนาการของร่างกายและจิตใจที่เหมาะสมตามวัย ในปีนี้มีเด็กเข้าประกวดจำนวนสามร้อยห้าสิบห้าคนแบ่งเป็นประเภทที่หนึ่งอายุระหว่างแปดเดือนถึงหนึ่งปีหกเดือน ประเภทที่สองอายุระหว่างหนึ่งปีหกเดือนถึงสามปีประเภทที่สามอายุระหว่างสามปีถึงหกปี การตัดสินตัดสินแต่ละประเภทมีรางวัลที่หนึ่งที่สองที่สามและรางวัลชมเชยอีกประเภทละห้ารางวัล สำหรับเด็กที่ชนะการประกวดประเภทที่หนึ่งอายุแปดเดือนถึงหนึ่งปีหกเดือน รางวัลที่หนึ่งได้แก่เด็กชายวิชิตนาถหานสุปกรณ์อายุสิบเอ็ดเดือนสิบเจ็ดวัน รางวัลที่สองได้แก่เด็กชายชินทิพย์แต้มแก้วอายุแปดเดือนเก้าวัน รางวัลที่สามได้แก่เด็กชายสุทธิพงษ์จันตะอินอายุสิบเดือนยี่สิบเอ็ดวัน ประเภทที่สองอายุหนึ่ง หนึ่งปีหกเดือนถึงสามปีรางวัลที่หนึ่งได้แก่เด็กหญิงกีรติยารุจิโมระอายุสองปี